สวัสดีครับเพื่อนๆ ได้เวลาเรียนหลักไวยากรณ์บทที่ 1 ข้อที่ 4 กับพี่ริวแล้วนะครับ เย้ ทักทายเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนอะไรโมอะไรเดสมีอะไรเปลี่ยนไปนะ ที่เราเรียนบทที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นอะไรวะอะไรเดสใช่ไหม เราเปลี่ยนวะเป็นโมกันครับทุกๆคน A โม B เดส A โม B เดสนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเรามาเรียนกันนะครับคำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เนื่องจากบางเนื้อหาอาจจะมีความแตกต่างจากตำราเรียน ผู้เรียนควรใช้จิตวิญญาณในการรับชม <laughs> ไปเรียนด้วยกัน เริ่มต้นเลยนะครับเพื่อนๆครับ เจ้าตัวโมะตัวนี้เนี่ยมีความหมายแอบแฝงว่าก็เช่นกัน ก็เช่นกัน พี่ดิวชอบแปลว่าก็นะ เจ้าตัวเดสึก็เหมือนเดิมครับ บอกให้รู้เล่าให้ฟังอันนี้เรารู้อยู่แล้วอะเนาะเรามาดูโครงสร้างกันดีกว่านะครับ เราลองมาเปลี่ยน A เป็นคำว่าฉัน B เป็นคำว่านักเรียนครับ ฉันโมะนักเรียนเดส บอกให้รู้เล่าให้ฟังนะว่า ฉันก็เป็นนักเรียนเหมือนกัน ฉันก็เป็นนักเรียนเช่นกัน โมะใช้แบบนี้มาดูตัวอย่างถัดไปนะครับ เราลองมาเปลี่ยนคำลงท้ายนิดนึงนะครับ A も B ではありません B A も B じゃありませんเพื่อนๆจำได้ไหมじゃありませんกับではありませんเป็นการบอกว่าปฏิเสธเนาะไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ ฉันโมนักเรียนじゃありませんฉันก็ไม่ได้เป็นนักเรียน ฉันโมนักเรียนではありませんฉันก็ไม่ได้เป็นนักเรียนเหมือนกัน แปลแบบนี้ได้นะครับมาดูโครงสร้างอีกแบบหนึ่งนะครับ ลงท้ายด้วย desu ka เป็นประโยคคำถามครับทุกคน ขอถามได้ไหม ฉันโมนักเรียน desu ka ขอถามได้ไหมอ่ะ ฉันก็เป็นนักเรียนเหมือนกันใช่ไหม โอเค ฉันก็เป็นนักเรียนเหมือนกันใช่ไหม ดูคำถามนี้มันจะแปลกๆนะครับ ดังนั้นเราลองปรับให้มันเหมาะสม เป็นคุณครับ คุณโมนักเรียนเดสกะ ขอถามได้ไหม คุณก็เป็นนักเรียนเหมือนกันใช่ไหม ใช้แบบนี้ เห็นภาพเนาะ ได้ทบทวนเดสกะด้วย โอเค เพื่อเป็นการทดสอบความเข้าใจนะครับ จะให้เพื่อนๆทำการเรียงคำอีกแล้ว โดย 1 โม 2 เดส 3 เคียว 4 อาซุย ให้ทำการเรียงคำพร้อมคำแปลครับทุกคน พี่ดิวขอ up level ขึ้นนะ ให้ทำการเรียงคำพร้อมคำแปลครับ นับเวลา 8 9 10 หมดเวลา โอเค เรามาเฉลยกันนะ เฉลยก็คือ今日も暑いです。今日も暑いです。วันนี้ก็ร้อนเช่นกัน今日も暑いですบอกให้รู้เล่าให้ฟังนะว่าวันนี้เป็นยังไง วันนี้ก็ร้อนเหมือนกันนั่นไง ดังนั้นเฉลยจะเป็น 3 1 4 2 นั่นเอง ตอบถูกกันนะเด้อตอบถูกกันใช่ไหมอุ้ยตอบถูกกันด้วยเก่งมากสุดยอดเลยนะ เยี่ยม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 เรามาดูบทความตัวอย่างนะครับ มาฝึกแปลด้วยกันครับทุกคน พี่ริวจะอ่านเพื่อนๆต้องแปลนะ พอไหม จะได้รู้ว่าเราเข้าใจถูกไหม จะได้รู้ว่าเราต้องแปลยังไงนะครับ ข้อที่1จานัน今日も雨です。今日も雨です。แปลเป็นภาษาไทย พิมพ์ตอบ8 9 10 หมดเวลา โอเค เรามาเฉลยกันนะครับ เหมือนเดิม พี่ริวจะอธิบายหลักการที่เหลือเพื่อนๆแปลไงก็ได้นะ โอเค เรามาดูกันนะครับ今日も雨です。今日วันนี้โมก็雨ฝนですบอกให้รู้เล่าให้ฟัง ดังนั้นบอกให้รู้เล่าให้ฟังนะ วันนี้ก็ฝนตกเช่นกันนั่นเอง โอเค เยี่ยมมากครับ ต่อมาครับ ข้อที่2ครับ พี่ริวจะอ่านเพื่อนๆแปลนะ พร้อมあの方も学生ですか？あの方も学生ですか？พิมพ์ตอบ8 9 10 หมดเวลา มาเฉลยกันนะครับ เฉลยก็คือ あの方もあの方ท่านผู้โน้น ท่านผู้ที่อยู่ตรงโน้นนะครับ あの方もท่านผู้โน้นก็学生ですかเป็นนักศึกษาเหมือนกันหรือเปล่า เป็นคำถามนะครับ あの方もท่านผู้โน้นก็学生ですかถามได้ไหมว่าเป็นนักศึกษาหรือเปล่านั่นเองนะครับ เป็นการถามว่าคนนั้นน่ะเป็นนักศึกษาเหมือนกันไหม โอ้แปลได้ดีนะเนี่ย ไปต่อไปต่อไปต่อ พร้อมนะ พี่ริวโมชิบะอินุเดสกะพี่ริวโมชิบะอินุเดสกะแปลเป็นภาษาไทยว่ายังไง8 9 10หมดเวลา โอเค มาแปลกันดีกว่าเนาะพี่ริวโมพี่ริวก็ชิบะอินุเดสึกะถามได้ไหมว่าเป็นชิบะอินุหรือเปล่านั่นเอง พี่ริวก็เป็นหมาชิบะเหมือนกันใช่ไหมพี่ริวก็เป็นหมาชิบะหรือเปล่าจะแปลอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอ้เพื่อนๆแปลเก่งนะเนี่ย เยี่ยมเลยเราต้องพัฒนาทักษะการแปลสุดท้ายเราจะเป็นล่ามด้วยกันนะครับดังนั้นทุกๆคนครับ พวกเราจะเป็นราชาโจรสลัดล่ามให้ได้เลย เดี๋ยว <laughs> มันผิดปกติอะไรบางอย่าง จ้างมันเตอะไปต่อนะครับ ข้อที่4あなたも日本人ですかあなたも日本人ですかแปลเป็นภาษาไทยครับพิมพ์ตอบ8 9 10หมดเวลา โอเคมาแปลด้วยกันนะครับอานาตามะคุณก็อานาตามะคุณก็ นิฮอนจินเดสกะถามได้ไหมว่าเป็นคนญี่ปุ่นหรือเปล่า เป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหมเป็นคนญี่ปุ่นมุ้ยนะครับอานาตามะนิฮอนจินเดสกะคุณก็เป็นคนญี่ปุ่นเหมือนกันหรือเปล่าคุณก็เป็นคนญี่ปุ่นเหมือนกันใช่ไหมคุณก็เป็นคนญี่ปุ่นมุ้ยแปลได้หมดนะครับขอให้มันเป็นแนวนี้นะขอให้มันเป็นแนวนี้นะครับ เยี่ยมมากครับทุกคนปรบมือให้ตัวเอง โอเค เพื่อนๆแปลเก่งขึ้นเยอะนั้นเนี่ย เราจะพัฒนาไปร่วมกันนะครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้เราเรียนหลักไวยากรณ์บทที่ 1 ข้อที่ 4 นะครับ A も B です A ก็เป็น B เหมือนกันนั่นเองนะครับ พี่ดิวเชื่อว่าเพื่อนๆนะครับ ถ้าเรียนกับพี่ดิวทุกวันไปเรื่อยๆนะครับ เราจะเก่งทั้งภาษาญี่ปุ่นในขณะเดียวกันเราก็จะมีทักษะการเป็นล่ามที่ดีด้วยนะครับ ดังนั้นฝึกไปด้วยกันได้ 2 ทักษะนะครับ ลุยไปด้วยกันเนาะโอเค สุดท้ายนี้ป้ายยาเหมือนเดิมนะครับ พี่ดิวขอเชิญทุกๆคนเนี่ยสมัครเป็นผู้สนับสนุนพี่ดิวนะครับ เพื่อให้พี่ดิวเนี่ยเอาทำกิจกรรมต่างๆต่อไปได้นะครับ คือตอนนี้เนี่ยอยากได้คอมใหม่กับไมค์ใหม่นะครับ ขอป้ายยานิดนึง <laughs> พี่ดิวขอเชิญเพื่อนๆทุกๆคนมาสมัครเป็นผู้สนับสนุนนะครับ จะได้เข้ากลุ่มมาเรียนระดับ N5 ถึง N1 ด้วยกันนะครับ เป็นการเรียนภาษาญี่ปุ่นพร้อมติวสอบนะ มีตั้งแต่ N5 N4 N3 N2 N1 เลยนะครับ เรียนสดผ่านซูมแล้วก็มีคลิปย้อนหลังด้วยนะ เป็นสมาชิกครบ 12 เดือนเนี่ย เชิญเข้ากลุ่มเรียนแบบตลอดชีพด้วยนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆทำตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้นะครับ 12 เดือนปุ๊บนะครับ ก็ไม่ต้องต่ออายุละ ให้ย้ายไปอยู่ในกลุ่มเรียนตลอดชีพในระดับนั้นๆได้เลยนะครับ ค่าสมาชิกรายเดือนอยู่ที่ 299 ถึง 699 นะครับ ไม่ใช่หมูกระทะ ไม่ใช่หมูกระทะแต่อย่างใดนะครับ สมัครผ่านระบบ ryusosense.teachable.com เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆที่สนใจรายละเอียดก็สามารถทำการแคปหน้าจอแล้วก็แอดไลน์มานะครับ พูดคุยรายละเอียดกันได้ หรือไป search หาข้อมูลตามเว็บไซต์นี้ได้เลย มีรายละเอียดให้นะครับ หรือไปดูใต้คลิปนี้ก็ได้นะ ใต้คลิปนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดอยู่นะครับ โอเค วันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยที่มาเรียนด้วยกันนะครับ พิมพ์ 39 เพื่อเป็นการขอบคุณตัวเองที่สละเวลามาเรียน พิมพ์ 39 เพื่อเป็นการขอบคุณผู้สอน พิมพ์ 39 เพื่อเป็นการขอบคุณสื่อการเรียนการสอนนะครับสำหรับวันนี้พี่ดิวต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 6:30 ตอนเย็นเหมือนเดิมนะครับ แล้วเพื่อนๆทุกๆคนครับ เจอกันในซูมตอนเย็นวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาตะ บายบาย